ท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay นะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปคือหูฟังนะ คือเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย วันนี้วันที่ 24 สิงหาคมแล้ว จะบอกว่าเห็นอะไรที่หน้าจอผมไหม Spider-Man No Way Home ออกตัวอย่างมาแล้ว แล้วผมยังไม่ดูนะ ถ้าเกิดมันขึ้นแถบสีแดงเนี้ย มันขึ้นมั่วนะเว้ย ตอนแรกกูดู กูคิดไอ้เหี้ยอยากทำ reaction เลยมาถ่ายใหม่ ไม่ได้ถ่ายใหม่มาถ่าย ตอนแรกดูไปแค่แบบตึงหนึ่งอะแต่แม่งขึ้นเต็มอย่างเงี้ย มาดูเลย ระยะเวลาของตัวอย่าง teaser นะ 3 นาทีกว่าๆ3 นาที 4 วิก็ตีเป็น3 นาทีเอา4 วิไม่เกี่ยว มาดูกันเลย ผมว่าต้องมีอะไรแบบ พีคๆแน่ๆเอ้ย เดี๋ยว ใครเห็นอะไรมั่ง เห็นไหม หนังสือพิมพ์เกี่ยวกับสไปเดอร์แมน แล้วด้านซ้ายนี้มันเหมือน ไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าข่าวใคร แต่มันเป็นคนวิ่ง ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าของข่าวใครนะ แต่ข่าวเนี่ยเป็นข่าวสไปเดอร์แมนนี่ ชัดเลย รูปปีเตอร์ปาร์เกอร์กับรูปของเพื่อนแก ชื่อว่าแล้วผมจำชื่อไม่ได้ โอเค ก็ตอนนี้น่าจะโดนเนี่ย ตอนที่โดนเปิดเผยแล้ว โดนเข้าสอนอด้วย โอ้โดนรื้อประวัติคดีอะไรยาวเลย นางเอกก็ โอ้โห ตอนไปโรงเรียน เดี๋ยว ทำไม เพื่อนพระเอกแม่งหล่อขึ้นวะ ซีเซอร์ก่อนแม่งยังอ้วนอยู่เลย เดี๋ยวนี้มันหล่อขึ้นเว้ยท่านผู้ชม ถ้าเกิดหน้าผมสว่างไปก็ขอไปนะ แฟนผมเปิดประตู ข่าวดังเลยนะเนี่ย มีตำรวจมาหน้าบ้านอีก ไอ้นี่ก็โดนอีก ป้าเมย์ก็โดนด้วย เห็นเขาบอกมีเกี่ยวกับดร.สเตนนะ ไอ้นี้น่าจะนึกถึงดร.สเตนพอดี ซีเฟน เย็ดแค่ชุดสีดำ เฮ้ย เอาดี ชุดสีดำ อย่างเขาเคยมีตัวอย่างหลุดมาไงว่าจะมีชุดสีดำ อันนี้ผมไม่รู้ว่าดร.สเตนทำอะไรนะ ผมฟังภาษาอังกฤษออกได้แค่บางคำ เหมือนปีเตอร์คงสงสัยว่าดร.สเตนทำอะไรไง เหมือนทำอะไรเกี่ยวกับทำลายเวลาอะไรสักอย่าง เฮ้ย ไฟฟ้าเมื่อกี้นี้มัน ไอ้นี่เหรอ อะไรวะ Electric Tone เหรอ จำชื่อไม่ได้อะไฟฟ้า ถ้าจำไม่ผิดอะมันเคยมีภาคที่แล้วที่เป็นตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าเลยขึ้นรูปให้ดู หัวโล้นๆแต่อันนี้เป็นไฟฟ้าสีเหลือง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนถือกล่องอะไรสักอย่างแล้วเหมือนดร.สเตนไม่โอเคที่จะให้เอาไปมั้ง เฮ้ย ผมเห็นจังหวะชัดเลย ตัวอะไรสักอย่าง ไม่เชิงว่าเวนอมอ่ะ ตัวอะไรใครรู้บ้างอ่ะ เวนอมปะไม่ใช่หรือเปล่า แป๊บหนึ่งอะขอย้อนกลับอีกรอบก่อน ตรงพายุ ชุดสีดำ สายฟ้า เอาแล้ว แต่มีจุดหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่ผมเห็นพอดี กินครอบบิน Oh my god Oh my god กินครอบบินกลับมาว่ะ รู้อยู่ว่าใคร รู้อยู่ว่าใคร ด็อกเตอร์ออคโตปัส Hello Hello Peter ว้าว โอ้ใช้ CG ย้อนกลับ เย็นแก พูดเหี้ยอะไรไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย รอดูเลย Spider-Man No Way Home เหี้ยขนลุก เหี้ยขนลุก เหี้ยขนลุกจริง แยดแค่มีใครรีวิวไหมหรือมีแค่เท่านี้ วันนี้เป็นตัวอย่างหลุดเหรอ อ๋อนี่เป็นตัวอย่างที่หลุดมาแต่ผมจะไม่เข้าไปดูนะ โอ้ยเชิด เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ชุดสีดำแต่ตรงที่มันมีตัวอะไรขวดข้างหลังอ่ะ ผมเดาได้เลยว่า น่าจะเป็นอ้าวเหี้ยม กล้องหลุดขออภัยด้วย ผมเดาได้เลยว่า น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งไม่เวนอมก็หรือใครสักคนหนึ่งนะ ว้าว พูดอะไรไม่ออก รอดูอย่างเดียวอะรอดูอย่างเดียวขออภัยที่แท็บเขียนอะไรเยอะด้วยนะด้านบนขออภัยที่แท็บอะไรเยอะด้วย เพราะว่าดูทั้งกลุ่มวินเทจแล้วก็ดูรายได้สร้างตัวเองแต่ ว้าว ว้าวพูดอะไรไม่ออกอะพูดอะไรไม่ออกเลยจริงๆ ก็ รอไปดูกันในโรงนะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้กันก็ คลิปผมเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่7นาทีเนี้ยมีความหมายแน่7นาที8นาทีเนี้ยสำหรับคลิปผมผมว่ามีความหมาย แต่คลิปนี้ไม่รู้ลงวันไหนนะเด้อบอกก่อนเด้อโอเคบ๊ายบาย see you again tomorrow see you next day.